ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมยูมีเองนะ วันนี้ผมจะมาเปิดไฟล์ Text Graphic V.16 ของผมนะ ว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็ใช้งานยังไง หลังจากที่ทุกคนโหลดมานะ ทุกคนก็แตกไฟล์แล้วเข้ามาในโฟลเดอร์ อันนี้ก็จะมีเป็นลิงก์พวก Discord YouTube Facebook อะไรของผมนะ ฟอนต์ทุกคนอย่าลืมลงนะ ถ้าทุกคนไม่ลงฟอนต์นะโปรแกรมจะแจ้งเตือนฟอนต์ว่ามันไม่มีฟอนต์นี้ในเครื่องนะ หลังจากที่ทุกคนลงฟอนต์เรียบร้อยนะ ให้ทุกคนมาที่โฟลเดอร์เทมเพลตอันนี้ ตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด 23 transition นะ วิธีการใช้งานเป็นไงก็มาดูกันเลยครับ ให้ทุกคนเข้า Premiere Pro มานะ แล้วทุกคนก็พวกนี้ลงหน้า Essential Graphic ตรงนี้ ลากลงไปเลย หลังจากที่ทุกคนลากลงไปแล้วนะให้ทุกคนเลื่อนหา นี่ครับไฟล์ทั้งหมดก็จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาเปิด Preview ให้ดูก่อนนะว่า Transition Text มันมีอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ประมาณนี้สำหรับก็จะมีประมาณนี้สำหรับ transition ส่วนวิธีการใช้ก็คือทุกคนก็เลือกไฟล์ template ว่าอยากได้ตัวไหนนะก็จะเอาเป็นตัวนี้เข้ามาใช้แล้วกันหลังจากที่ทุกคนลากไฟล์มาแล้วนะ ทุกคนกดที่ตัวกราฟิกอันนี้แล้วมาดูที่หน้า Essential Graphic นะ ถ้ามันไม่มีหน้าอย่างเงี้ยให้ทุกคนกดที่ Edit ด้วยนะ สิ่งที่ปรับเปลี่ยนได้ใน text อันนี้ก็ basic เลยครับ ตัวหนังสือ ก็ทุกคนก็สามารถเปลี่ยนคำได้นะ เปลี่ยนฟอนต์ได้เหมือนกัน ก็พอเปลี่ยนฟอนต์แล้วต่อมาดูที่ตำแหน่งครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกัน ต่อมาดูที่ขนาดครับ ถ้าขนาดมันเลยจออย่างเงี้ย ให้ทุกคนปรับขนาดตัวหนังสือลงแบบนี้ครับ จะดูสวยไปนะ จริงๆตำแหน่งตรงนี้มันก็เลื่อนได้เหมือนกัน แต่แค่ลูกเล่นมันจะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย แนะนำก็ให้เปลี่ยนตรงนี้แหละ ความห่างตัวหนังสือก็ปรับได้เหมือนกัน จะให้มันห่างอย่างนี้ก็ได้ จะให้มันชิดก็ได้ แล้วแต่ทุกคนเลย ผมก็จะเอาไว้ที่0แล้วกัน ต่อมาเรามาดูที่เรื่องสีกันก่อนเลยครับ อย่างแรกก็จะเป็นแบ่งคำสองสีนะ ก็สามารถรูดขึ้นได้อย่างนี้ ด้านหลังก็สามารถรูดได้เหมือนกัน ประมาณนี้สีเปลี่ยนได้เหมือนกันจะเอาสีตัวเทคข้างบนนี้เลยแล้วกันสำหรับแบ่งคำสองสีก็ประมาณนี้นะต่อมาที่ไล่สีก็สามารถเปิดได้ปุ๊บตรงนี้ก็สามารถปรับได้นะว่าจะให้มันสูงต่ำแค่ไหน ความเบลอก็ปรับได้ว่าจะให้มันฟุ้งหรือว่ามันคมแค่ไหนก็ปรับได้เหมือนกันต่อมาเป็นลูกเล่นคลื่นน้ำครับก็ให้ทุกคนกดเปิดอย่างนี้มันก็จะกลายเป็นคลื่นน้ำทุกคนก็สามารถ ปรับให้มันเฉียงได้นะ ความสูงขึ้นปรับได้ความถี่ขึ้นปรับได้ความเร็วขึ้นก็สามารถปรับได้นะต่อมามาดูที่แบบปาดคำนะพอทุกคนเปิดลูกเล่นคนก็จะเห็นว่าแบ่งคำสองสีมันก็จะติดมาด้วยใช่ไหมอันนี้คือลูกเล่นที่ผมทำเสริมขึ้นมาเองมันก็จะวิ่งไปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วสีเนี้ยก็จะอยู่นิ่งๆเหมือนแบบมีลูกเล่นวิ่งออกมาจากเทคอะครับตำแหน่งปรับได้นะว่าจะให้มัน สูงต่ำแค่ไหนจะให้มันเป็นปาดแบบไหนอันนี้ถ้าปรับเป็น1มันก็จะเป็นเฉียงอย่างนี้ส่วนถ้าปรับ0มันก็จะเป็นแบบอะไรที่มันคมๆหน่อยเป็นแหลมๆส่วนถ้าปรับ1ส่วนถ้าปรับลด1ก็จะเป็นเฉียงอย่างนี้ความห่างปรับได้เหมือนกันว่าจะให้มันชิดหรือมันห่างแค่ไหนความเร็วปรับได้เหมือนกันถ้าไม่ปาดเฉียงก็จะเป็นแบบลูกเล่นเสริมขึ้นมาก็คือปกติมันก็จะวิ่งจากขวาไปซ้ายใช่ไหมพอเราเปิดทำให้ปาดเฉียงปุ๊บมันก็จะวิ่งขึ้นไปอย่างนี้ ลอง render ให้ทุกคนดู มันก็จะเป็นปาดขึ้นแบบนี้ ก็แล้วแต่ทุกคนนะทุกคนจะเปิดหรือปิดก็ได้ต่อมามาดูที่ลูกเล่นสีวิ่งทีละคำ สีวิ่งทีละคำก็จะเป็นแบบทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะเป็นวิ่งบนตัวหนังสือ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ วิ่งวิ่งปาดอย่างนี้นะสีก็เปลี่ยนได้เงินผมทำเป็นสีแยกมาให้จะทำเป็นสี ฟ้าแยกเปลี่ยนสีก็ใช้ได้เหมือนกัน ปึ๊บ จะประมาณนี้สำหรับสีวิ่งทีละคำต่อมาลายจุด comic นะลายจุด comic ก็จะซ้อนกับตัวแบ่งคำสองสีเหมือนเดิมก็สามารถปรับตำแหน่งได้ความถี่ปรับได้ ขนาดจุดปรับได้เหมือนกันต่อมามาดูที่สีรุ้งครับสีรุ้งก็จะมีอะไรที่เพิ่มเติมกว่าเวอร์ชันที่แล้วนะพอเราเปิดลงมาเปิดลูกเล่นปุ๊บ มันก็จะเป็นสีรุ้งวิ่งแบบนี้ใช่ไหมเราก็สามารถปรับความเร็วได้ปรับความเร็วสีได้ปรับองศาได้ว่าจะให้องศามันเฉียงไปยังไงถ้าเรายิ่งปรับเยอะมันก็จะเฉียง จนเป็นแนวตั้งเป็นแนวตั้งตรงๆแบบนี้พอเราปรับเป็นศูนย์ทุกคนก็จะเห็นว่ามันเป็นเฉียงๆนะเราสามารถปรับได้ว่าจะให้มันปาดใหญ่ปาดเล็กแค่ไหนต่อมาก็จะเป็นปุ่มปาดขึ้นก็คือสีจะเป็นการเลื่อนขึ้นข้างบน ก็จะเห็นว่ามันวิ่งไปข้างบนใช่ไหม วิ่งขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ต่อมา ขนาดก็สามารถปรับได้เหมือนกันมันอาจจะทำให้เป็นสีกระพริบไปเลย พอเราปรับขยายขนาดมันก็จะเหมือนเป็นแบบสีกระพริบ เดียวก็จะสีมันก็จะดูใสขึ้น แบบนี้สีมันก็จะดูใสๆแบบนี้ต่อมาเป็นการปรับแต่งใหม่นะก็คือเปลี่ยนสี <laughs> ก็ทุกคนสามารถเปลี่ยนสีได้นะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสีให้ทุกคนดู ก็สามารถทำได้ มันก็จะเป็นวิ่งวิ่งแบบนี้นะ สามสีก็ทำได้ จะลองเพิ่มอีกสีหนึ่ง พอผมเปลี่ยนเป็น3สีมันก็จะวิ่งเหมือนกันนะ ก็จะประมาณนี้สำหรับสีรุ้งก็สามารถเปลี่ยนสีได้ตามที่ทุกคนต้องการเลย ต่อมาเป็นลูกเล่นเสริมกลับด้านพวกสีพวกอะไรอย่างนี้ได้ สีรุ้งก็จะวิ่งกลับไปอีกด้านหนึ่งแถบปาดคำก็จะวิ่งกลับด้านนะครับคลื่นน้ำก็จะวิ่งกลับด้านเหมือนกัน แล้วต่อมาเป็นลูกเล่นเสริมขึ้นมาอีกก็คือลูกเล่นสีรุ้งก็คือจะทำให้ทุกลูกเล่น สามารถทำให้ทุกลูกเล่นเป็น RGB ได้ ก็คือตอนนี้ผมใช้แค่แบ่งคำมันก็จะเป็นสีรุ้ง มันก็จะ เป็นการวิ่งสีรุ้งอย่างนี้เดี๋ยวผมปิดแบ่งคำแล้วก็เปิดเป็นไล่สีไล่สีสีก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ อย่างนี้คลื่นน้ำก็เหมือนกันนะคลื่นน้ำก็เปลี่ยนด้วย ลายจุดก็เปลี่ยนด้วยนะลายจุดก็สีก็เปลี่ยนตามเหมือนกันแถบปาดก็มีด้วยนะแถบปาดก็รุ้งได้เหมือนกัน เรามาดูการปรับแต่งอันอื่นกัน เรามาดูการตกแต่งกัน การตกแต่งก็จะมีขอบ 1 ขอบ 2 อย่างนี้ใช่ไหมผมก็สามารถทำให้ทุกคนปรับได้เหมือนเดิมครับ ขอบ 1 ขอบ 2 เปลี่ยนสีได้เหมือนกัน นี้เปลี่ยนได้ สีเงาก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกัน ความห่างเงาเปลี่ยนได้เหมือนกันก็ความห่างเงา 1 ความห่างเงา 2 ปรับได้ องศาก็ปรับได้เหมือนกันนะ เลือกได้ว่าจะให้มันเฉียงไปทางไหน ต่อมาก็จะเป็นสีรุ้งของเงาอีกแล้ว สีรุ้งในเงานะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ปรับความเร็วได้ ปรับสีพาสเทลได้ ต่อมาเรามาดูที่ลูกเล่นครับ อันแรกก็จะเป็นลูกเล่นดุกดิกนะ สั้นๆนี้ ก็จะดุกดิกแบบนี้ สามารถปรับความลอย ปรับอะไรได้ ปรับหมุนได้ ปรับอะไรได้ และสิ่งหนึ่งที่ผมเพิ่มขึ้นมาก็คือปรับตำแหน่งดุกดิกได้ว่าจะให้มันดุกดิกตั้งแต่ตรงไหน ทุกคนอาจจะสงสัยเดี๋ยวผมลองทำให้ดู ลูกเล่นมันจะคล้ายๆการปรับแบ่งคำสองสีครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าคำว่ามารุยะก็จะดุกดิกอย่างเดียวนะ อันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นเสริมที่ผมทำมาให้ มาลอยๆ ก็คือจะเป็นการลอยทั้งอันอย่างนี้ แบบนี้มันก็จะลอยๆอย่างนี้ ยกเยกแบบนี้ มาลูกเล่นโดดไปมานะ ก็จะเป็นลูกเล่นที่ ไม่ใหม่ไม่เก่า เพราะว่าผมเคยทำมาแล้วเมื่อประมาณ 3-4 เดือนที่แล้ว อันนี้ผมก็กลับมาใส่ใหม่ ลูกเล่นก็จะเป็นประมาณนี้ หนุบหนับก็เป็นลูกเล่นที่แบบยึบยับยึบยับตรงเนี้ยตรงตัวหนังสือมันก็จะดูแบบมี texture ขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ถ้าทุกคนเลือกใช้ฟอนต์กับอะไรดีๆนะ ก็จะ เด็กแล้วก็ดูสวย ก็จะประมาณนี้ ต่อมาลูกเล่นสุดท้ายที่ผมเพิ่มเข้ามานะก็คือคลื่นน้ำจะเป็นคลื่นๆแบบนี้ นี่ก็จะเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีใน Text Graphic เวอร์ชัน16 ของผมสำหรับใครที่อยากได้หรือว่าอยากใช้นะ ทุกคนก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปเลยนะ ส่วนใครอยาก support เพื่อให้ทำไฟล์เทคต่อไปเรื่อยๆ หรือว่าทำไอ motion อะไรต่างๆ ออกมาแจกหรือว่าความรู้อะไรออกมาสอนก็สามารถ support ได้ที่ใต้คลิปเลยครับ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม โอ้กว่าจะอัดจบเจ็บคอมาก กลัวอย่างเดียวกลัวมันไม่อัดเสียงเนี่ยแหละ อัดแหละ โอเค